เนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษ ตกแตก จึงทำให้เหลือน้อย แล้วถ้าเป็นเมกะพัด ก็จะสีดำ ถ้าเป็นเมกสิทธิ์ถ้าคุณหาจุดส่องแล้วมีจุดกระเทาะ เนี่ยพอล้างออกมาแล้วเป็นไงโอ
อือหือสวยเลยพี่
เพราะเขาบอกว่าเมกสิทธิ์นั้นเนี่ยกลับดวงชะตาได้ นะซึ่ง เมกสิทธิ์เนี่ย ถ้าเกิดคุณได้เจอของแท้ๆเนี่ยเขาจะมีความวาวใสเหมือน จะเรียกว่าจะคล้ายกับ นะ อัญมณีหรือว่าแก้วก็ไม่ปานเพราะตกแตก ผิวเขาจะเกลี้ยงใส
อือหือ
นะเหมือนเมกะพัดเห็นไหม
ใช่
ผิวเขาจะเกลี้ยงใสวาวตกแตกได้ นะฮะ เขาบอกว่าเมกสิทธิ์เนี่ย ถ้าใครมีไว้ใช้ติดตัว จะไม่มีวันเดือนปีหรือดวงดาวดวงไหนเวลาไหนที่ทำให้คุณ ชีวิตแย่ นะครับที่เขายอมจ่ายกันเป็นล้านล้านล้านเนี่ย นะเพื่อให้ได้เมกสิทธิ์ทำไมมีเมกสิทธิ์มาเป็นความต้องการของคนเล่นของ
อืม
ก็เพราะว่า เนี่ย ตอนเราเกิดเนี่ย ดวงของเราเนี่ยคือตำแหน่งดวงดาวเนี่ยมันถือว่าอยู่กับที่แล้ว
อืม
เขาเรียกว่าเวลาตกฟาก
อืม
คราวนี้ระบบสุริยะเนี่ยเขายังโคจรไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ดวงดาวที่เป็นศัตรูกับเรามาตรงกับ วันเดือนปีเกิดเรา ก็ทำให้เราแย่
เออ
ก็ต้องรอจนดวงดาวนั้นเคลื่อนผ่าน ปีไหนดวงดาวที่เป็นดวงดาวเกื้อหนุนเรามาตรงกับเดือนเราแล้วก็ดวงเฮง
อืม
ไอ้ในปีที่ดวงดาวที่เป็นศัตรูหรือเป็นปฏิปักษ์เคลื่อนมาทับดวงเกิดเราเนี่ย คนที่มีของช่วยเนี่ย ก็ไม่แย่ นะครับ ดังนั้นเขาจึงให้คำนิยามกับพระเนื้อเมกสิทธิ์ว่ากลับดวง นะหมายความว่าคนอื่นเนี่ย ที่เกิด วันเดือนปีเดียวกับเราเนี่ยแย่หมด แต่เราไม่แย่ นะฮะ คนรวยนักธุรกิจหรือคนใหญ่คนโตเนี่ย เขาจึงยอมจ่าย หลากหลายหลายบาท เพื่อจะให้มีของวิเศษเนี่ยติดตัว เป็นผู้กำกับ เป็นผบ.ถูกป่ะเป็นผอ.ใครอยากจะโดนปลดมั้งอะ
อืม
ใครอยากจะโดนย้ายมั้งอะ
ไม่มีอ่ะ
ถูกไหมครับ ทำยังไง นะ ให้ดวงเราเนี่ย ยังคงแข็งอยู่ คนที่ทำธุรกิจแบงค์
อืม
ใครอยากจะล้มละลาย ถูกไหมบางคนเนี่ย ถ้าไม่มีของวิเศษไว้คุ้มครองตัวเอาไว้ใช้บางทีไฟไหม้โรงงาน
อืม
บางทีอยู่ๆค่าเงินบาทลอย
อืม
ถูกป่ะ
อืม
เจ๊ง บางทีอยู่ๆปุ๊บนะ เกิดภาวะสงครามถูกตัดออกจากธุรกิจส่งออกไม่ได้ เจ๊ง นั่นแหละครับ นะฮะการที่ คนชนชั้นสูงเนี่ย เขายอมจ่ายเพื่อจะให้หาเมฆสิทธิ์แท้มาใช้เพราะเขาเอามาใช้ คุ้มดวงเขา นี่ ก็มาตรงกับว่าแล้วคราวนี้ เวลาเจอพระเนื้อเมฆสิทธิ์เราจะดูยังไง นะอย่างที่ผมบอกตอนต้นเริ่มขมวดเข้าเลยไหมว่าเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเขาจะ เป็นเนื้อที่เอาโลหะต้องเอามาผสมเมฆสิทธิ์เมฆพัดเนี่ย เขาจะไม่มองไปมันไม่ใช่เงินบริสุทธิ์อะ
อืม
ถูกป่ะไม่ใช่ทองเหลือง ไม่ใช่ทองแดง คือต้องเอาสิ่งเหล่านี้ ถูกไหมมารวมกัน
อืม
มีประหลอดมารวมกันจึงจะออกมาเป็น สองสิ่งนี้เมฆพัดเมฆสิทธิ์เมฆพัดไม่ใส่ทองเมฆสิทธิ์ใส่ทอง
อืม
เนี่ยดังนั้นสองสิ่งนี้ตกแตกได้ นี่ตกแตกแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยตกแตกได้ ซึ่งทองเหลืองเนี่ยตกไม่แตก เงินเนี่ยตกไม่แตก ตะกั่วได้แล้วโอ้ ตะกั่วเนี่ยตกไม่แตกเห็นไหม แต่อย่างเงี้ยตกแล้วแตกได้
ปูสุกชัดปูสุกครับองค์นี้ชัดเจนหลักแสนพิพีรยุทธ์
เพราะอะไรผู้สูงครับเขามี
อ่า หลวงปู่สุขสร้างอุปคุตและถ่ายทอด ศิลปะการสร้างอุปคุตให้หลวงพ่ออิ่มพิวราพล
ของอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้
อืม
คุณไม่มีในบ้าน ไปเจอในบ้าน อยากจะเอามาใช้ ก็จะได้รีบเอามาใช้ อยากจะเอาไปขายก็จะได้ไม่ตกราคา เห็นไหมวิธีการดูเนื้อโลหะเล่นแร่แปรธาตุก็คือ เขาจะไม่ใช่โลหะเนื้อเดียวแบบเงินแบบตะกั่วแบบทองแดง
อืม
เนี่ยฮะคราวนี้ ในตัวเมฆสิทธิ์เนี่ย นะครับ เขาจะต่างจากอย่างอื่นคือหรือเปล่าเขาจะ ด้วยความที่เขาเข้าประหลอดเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม ข้างในเขาเป็นไงแบงค์ ข้างในเขาอะ
เก่า
เขาจะเหมือนถ้ากระเทาะอะ
อืม
เขาจะเป็นเหมือนไส้ดินสออะ
อืม อืม เออ ถ้าเมกะพัดจะไม่ค่อยเป็น อืม
โลหะอื่นไม่เป็น ที่เป็นคือ
ไม่
เมฆสิทธิ์
เป็น
เพราะข้างในเข้าประหลอด
อืมโอ้โห
นะครับ องค์นี้จึงเป็นอีกหนึ่งองค์ที่ คนจะรู้ว่าเนี่ยคือเนื้อเมฆสิทธิ์ ก็ต้องรู้ในสิ่งที่เหมือนที่ผมบรรยายในวันนี้
อืม
นะครับแล้วพิมพ์เนี้ย เพื่อนๆดูสิ นะเอกลักษณ์ของพระองค์นี้คือมีรัศมี
อืม
นะซึ่งเอกลักษณ์ของพระมีรัศมีแบบนี้คือ
สุก
หลวงพ่ออื่นมีรัศมีไหมพ่ออิ่มมีไหม
แต่เนื้อเก้าที่คงสุกอยู่แล้ว
ไม่มี ท่านสร้างเมกสิทธิ์พิมพ์ชินราชด้วยครับหลวงปู่สุข
ทั้งชินราชทั้งประภามณฑล
โอ้โห
ก็หลวงปู่สุขกับท่านดังเรื่องเล่นแร่แปรธาตุไง กรมหลวงชุมพรก็ไปเล่นแร่แปรธาตุไปเรียนวิชาเล่นแร่แปรธาตุจากหลวงปู่สุข
โอ้โห พระหลวงปู่สุขครับพิมพ์อุปคุตเนื้อเมกสิทธิ์
คุ้มไหมกับการได้ดูไลฟ์วันนี้
หลวงปู่สุขมี เนื้อเมกสิทธิ์มีพิมพ์แปลกต้องมีพิมพ์นิยมด้วยสิอาจารย์ พี่ตั้มบางกอก
มีครับมีแน่นอนคือเอาง่ายๆดูให้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ถ้าเป็นพิมพ์หลวงพ่ออะไรอ่ะถ้าเมฆสิทธิ์นั้นเก่าก็แท้เลย นี่ คุ้มไหมกับการที่ได้ดูวันนี้ บางคนถามเมฆสิทธิ์จะเป็นยังไงต่างจากเนื้ออื่นยังไงเนี่ยผมให้คุณดูเลยว่าถ้าเป็นโลหะ อย่างอื่นเห็นไหม เนื้อเดียว แต่โลหะที่เล่นแร่แปรธาตุเนี่ยมันจะไม่เหมือนของใช้ตามบ้านของเราเห็นปะ อย่างทองเหลืองเนี่ยมีอะไรอะแจกัน ถูกไหม
อืม
แจกันกระดิ่งวัวเห็นไหม อย่างเนื้อเงินนี่เป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นช้อนเงินแหวนเงินแหวนทองตะกั่วนี่อะไรกับขั้วแบตเตอรี่ถูกไหม
ใช่
ฮะทองแดงอะไรสายไฟ เห็นไหม นี่แต่ถ้าเป็นโลหะและแร่แปรธาตุเขาจะไม่มีเหมือนกับของใช้ตามบ้านเราทั่วไป
ปิด 48,000ครับของมาขึ้นคอครับชอบพี่บีบอย
โอ้โห พอมาถึงเที่ยงคืนครึ่งแบงค์เอ้ย
ต้อง
เมฆสิทธิ์องค์นี้
อื้อหือ
ใครที่รอเมฆสิทธิ์องค์นี้แล้วองค์เนี้ยนะผมสรุปให้ชัดเจนหลวงปู่ศุข เพราะเอกลักษณ์พิมพ์รัศมี เห็นไหมครับ พระที่สร้างเมฆสิทธิ์ได้มีไม่กี่หลวงพ่อใน100 กว่าปีที่แล้ว มีพระครูทัพมีปู่ศุข มีพระครูนวม นะฮะ ขององค์นี้ นี่ถ้าแช่น้ำนะกลับมาเขียวปัดเลย นี่ถ้าแช่น้ำนี่กลับมาเขียวปัดเลย ใช่ไหมครับนี่ เป็นองค์ที่ผมบรรยายตั้งแต่ต้นรายการว่า ถ้าเป็นเนื้อ ทนสิทธิ์เล่นแร่แปรธาตุ นะเขาจะ ไม่ใช่พระเนื้อเดียวเหมือนทองเหลืองเหมือนทองแดง นะเหมือนตะกั่วเหมือนเงินเหมือนทองคำ นะเขาจะมีลักษณะพิเศษ ตกแตก จึงทำให้เหลือน้อย แล้วถ้าเป็นเมกะพัด ก็จะสีดำ ถ้าเป็นเมกะสิทธิ์ถ้าคุณหาจุดส่องแล้วมีจุดกระเทาะ เป็นผลึก เนี่ยเป็นผลึก ขุยขุยพร้อมหลุดแบบนี้ได้ อันนั้นคือเนื้อเมกสิทธิ์ นะฮะเมกสิทธิ์แค่เป็นลูกอมก็ยังประเมินค่าไม่ได้ ถ้าเป็นพิมพ์พระเมื่อไหร่แล้วไซส์ นะฮะ ปู่สุขท่านก็มีพิมพ์ชินราช ที่เราเห็นกันอยู่ก็มีพิมพ์ประภามณฑลก็หลายหลายล้าน นะฮะ แล้วก็พิมพ์นี้ นี่พระอุปคุต นะฮะ แต่ท่านก็จะคงเอกลักษณ์ของท่านคือ มีรัศมี เมกสิทธิ์แท้ๆต้องบอกว่า ยังไม่มีบรรดาเศรษฐี หรือคนใหญ่คนโตเขาอยากได้พระเมกสิทธิ์เพราะว่าหนึ่ง คุ้มดวงเขาได้ นะฮะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเป็นนายทหารเป็นนายตำรวจ เป็นนักการเมือง
อืม
อยากจะโดนปลดไหมล่ะ อยากจะนะ ให้มีความกระทบกระเทือนถึง หน้าที่การงานที่มีอยู่ไหม นะเมกสิทธิ์จะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นพิมพ์พระเครื่องล้วนหลักแสนพิสูจน์ที่ได้คือหลักล้าน เป็นลูกอมพิสูจน์วัดพิสูจน์ที่ไม่ได้หลักกลางถึงแสนหมื่นกลางถึงแสน ใช่ไหม นี่
ลงสนามมา พี่สุพจน์2 นาที
ขอเขียนราคาใส่มือก่อนแบงค์เอ้ย
ระดับพรีเมียมเลยครับเมกสิทธิ์หลวงปู่ศุข
ผมถามว่าคุณเจอองค์ที่สองไหมล่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดพี่นี้
ตั้งแต่เล่นพระมาตั้งแต่ดูรายการมาเครื่องมาเจอองค์ที่สองไหมล่ะ หัวใจรัวๆให้สมศักดิ์ศรีหน่อย อ่ะขอบคุณยกนิ้วโป้ที่ขึ้นมาให้ นี่ครับสวัสดีจ่าเจ๋งมโนลมด้วย นะฮะ ก็ ยังว่าครับ นะ การที่เราจะได้พระ ดีๆแท้ๆไม่ใช่มีตังอย่างเดียวต้องมีความรู้และมีโชค
มาแล้วครับเปิดแรก
นะ
30,000 บาทเวลาเดินแล้ว
อย่างที่ผมบอกครับต้องมีความรู้และมีโชค มีโชคก็คืออยู่นะ วันนี้เวลานี้พอดี นั่นคือมีโชค
มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้ว
สอง ต้องมีความรู้เขาเรียกว่า มีโชค ตาถึงใจถึง ก็จะได้ครอบครอง นะเพราะเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย นะจะไปตามอีกก็แพงกว่าเดิมจะหาองค์ที่สองก็หาไม่ได้ นะแล้วพระเครื่องดีๆเนี่ย นะ ไม่ว่าจะเป็นการประดับบารมีไม่ว่าจะการเป็นนะแสดงสัญลักษณ์ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ครอบครองของดี นะพร้อมกับมูลค่าที่เพิ่มขึ้นตามกาลเวลาเกิดขึ้นกับพระแท้ ไม่ใช่แท้แค่ความแท้นะต้องแท้ที่เป็นพระที่เล่นกันแท้ๆด้วย นะครับ
มาที่ 30,000 บาทมาที่ 40,000 บาทที่พี่สุริยันครับอยู่ที่ 40,000 บาท 35,000ไม่ทันแล้วมาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้แล้วเป็นพิมพ์พระอุปคุตที่มีความสำคัญรองจากพุทธเจ้าคือพระอุปคุต
ท่านผอ.บอกว่าเมกสิทธิ์ปูสุก
นะ ใช่ครับนี่เพราะว่าอันเนี้ยเป็นพิมพ์รัศมีท่านจะทิ้งเอกลักษณ์ของท่านไว้ครับโอ้ที่ท่านบอกนี่ผู้ที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์
อยู่ที่ 45,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
หาองค์ที่สองเจอไหมไม่เจออะ ผมบอกเลยหาองค์ที่สองก็ไม่เจอ นี่เพราะปู่สุขสร้างพระเนื้อเมกสิทธิ์อ่ะคือทุกหลวงพ่อทำน้อยเพราะต้องหาทองคำมาใส่ ซึ่งทองคำเนี่ยมันหายาก นี่ แล้วราคาตอนนี้อยู่ที่
มาที่
แม่
50,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่51,000 บาทครับราคาสุดท้าย
พี่เจ๋งว่ากำลังนึกว่าเคยเห็นพิมพ์นี้ของปู่สุขจากหนังสือเล่มไหนสักเล่ม นี่
อื้อหือ
เนี่ยนี่ต้องบอกว่าเนื้อเมกสิทธิ์อะแต่ละหลวงพ่อทำได้น้อยเพราะต้องหาทองคำมาใส่
ใช่ อยู่ที่51,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 53,000 บาท
ไม่ถึงร้อย ผมเอาจะถึง10 องค์หรือเปล่าเหอะ
โอ้โห
การจะสร้างเมกสิทธิ์ได้หลักร้อยเนี่ยเป็นเรื่องยากมากผมบอกให้
มาที่53,000 บาทมาที่53,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ53,500 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห
นี่ องค์นี้น่าจะได้อยู่ในเลี่ยมทองหรือในตลับทองเป็นแน่แท้
มาที่53,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่54,000 บาทแล้วอยู่ที่54,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่54,000
เนี่ย
บาทครับ
มีลงหนังสือยิ่งมั่นใจจะหาที่ไหนดีวะ เนี่ย
อยู่ที่54,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ ผมว่ามีไม่ถึง5 องค์ด้วยซ้ำ อยู่ที่54,000 บาทมาที่55,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่55,000 บาทที่พี่สุพจน์มาที่พี่สุพจน์
เริ่ม ไอ้แบงค์เริ่มจะรู้สึกว่าตัวเองมีความผิดอีกแล้ว ผมบอกเลยเริ่มจะรู้สึกว่าตัวเองมีความผิดอีกแล้ว
มาที่55,000 บาทมาที่55,500 บาทครับราคาสุดท้ายปิด ไปแล้ว
ถามว่าเพราะอะไรผมให้ไม่ได้ องค์เนี้ยเกือบจะเคยหลุดจากผมไป ผมบอกเลยนะพระองค์เนี้ยเกือบจะเคยหลุดจากผมไป นะฮะ แต่มีเหตุอันให้ ผมยังได้ครอบครองอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่ นะ ใส่ราคากันเข้ามานะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ใส่ราคากันเข้ามานะครับ องค์นี้เพื่อนๆได้เห็นอยู่ใน เลี่ยมทองเป็นแน่แท้ ใช่ผมชอบพี่ว่าจะมีถึง5 องค์ไหม ผมว่าผมเล่นพระมา25 ปีแล้วเป็นคนที่ซื้อพระเยอะมากนะ องค์แรก ที่ผมได้ครอบครอง นะครับและเป็นองค์ที่พอเวลาแกะออกมาแล้วล้างแล้วอยู่ในหน้าจอวันนี้ เป็นหนึ่งองค์ที่เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามา เป็นหนึ่งองค์ที่เพื่อนๆผู้มีความรู้ได้เข้ามาให้มีพระให้ได้คุยกัน
ใช่
ถ้าไม่มีพระไม่ได้คุยนะ มีพระได้คุยกัน ไม่ต้องไปปอกแล้วพี่กิติทัศน์ นี่ก็ดูง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงแล้ว เนี่ย นี่เหลืออย่างเดียว เลี่ยมทองให้สมศักดิ์ศรีซะ นี่เหลืออย่างเดียวเลี่ยมทองให้สมศักดิ์ศรีกับ คุณพระท่านนะเห็นไหมแล้วพิมพ์รัศมีปู่สุขกับท่านแกะพิมพ์เอกลักษณ์ท่านทิ้งไว้เลยนะ เป็นพิมพ์ที่มีรัศมี
ต้องรอแต่งตัวก่อนพี่อาริยะ
ครับ
โอ้
ชมก้น นี่
คลาสสิกมากพี่คนนี้
นะก็จะมีเอกลักษณ์เป็นขวัญ
เล็กหนึ่ง
ใช่ อ๋อพี่วราพลกดหัวใจมาให้ด้วยขอบคุณครับ